คุณอาจไม่รู้ว่า การไม่ทำบางอย่างในชีวิต คือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้เสียอีก วันนี้เราจะพูดถึงบุญที่ไม่ต้องพกเงิน ไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องมีเสียงสวดใดๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้เงียบๆจากข้างใน หัวข้อธรรมะวันนี้ คือ ศีลห้า คือบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน หลายคนเข้าใจว่า บุญต้องมาพร้อมซอง ต้องมีเงิน ต้องใส่บาตร ต้องสร้างวัด แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า บุญไม่จำเป็นต้องให้เสมอไป แค่ไม่ทำชั่วก็ได้บุญแล้ว และศีลห้าคือของขวัญล้ำค่าที่พระองค์มอบให้ เพื่อให้เราทำบุญได้ทุกวัน โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว ลองฟังนะครับ ข้อ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย เพียงแค่ปล่อยชีวิตเล็กๆ ให้มีสิทธิ์หายใจ เราก็สร้างเมตตาให้โลกใบนี้แล้ว ข้อ 2 ไม่ลักทรัพย์ ไม่หยิบของไม่ใช่ของเรา ไม่โกง ไม่ฉวยโอกาส แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจเรารู้ และใจเราสบาย ข้อ 3 ไม่ผิดในกาม ไม่แย่ง ไม่หลอก ไม่ทำร้ายครอบครัวใคร บุญจากความซื่อตรงมีค่ากว่าสิ่งของใดๆ ข้อ 4 ไม่พูดโกหก พูดความจริง พูดดี ไม่ด่า ไม่ใส่ร้าย คำพูดไม่ต้องซื้อ แต่เปลี่ยนชีวิตคนได้ ข้อ 5 ไม่ดื่มสุรา ไม่ทำลายสติ ไม่เสียสุขภาพ ไม่ต้องเสียเงิน แต่ได้คืนการควบคุมตัวเอง ศีลห้าไม่ต้องทำพิธี ไม่ต้องโพสต์โชว์ แต่ทำให้ใจสะอาดขึ้นทุกวัน เหมือนน้ำใสที่รินไว้ในแก้วของใจ แม้ไม่มีใครเห็น แต่มันเย็นชื่นใจเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ศีลเป็นที่ตั้งของความสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะศีลคือการไม่ทำร้ายใคร และที่สำคัญคือไม่ทำร้ายตัวเอง สรุปง่ายๆครับ ศีลห้าคือบุญประจำวัน ไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้สติ และใจที่ไม่อยากเบียดเบียนใคร ขอให้เราทุกคนฝึกศีลไว้ในใจ แล้วบุญจะอยู่กับเราทุกลมหายใจ ถ้าคุณชอบฟังธรรมะแบบนี้ที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องบทสวดมนต์พลิกชีวิต เรามีเสียงธรรมะดีๆ บทสวดที่กลั่นจากใจ เพื่อให้คุณสงบขึ้น สุขขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้นทุกวัน สาธุครับ